สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องฮะ กับบรรยากาศตอนแลงเนี่ย ค่ำๆ นะครับ อันนี้ผมอยู่ตี้นะครับ ในเวียงในเมืองเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะเข้าในเมืองนะครับ ไปถ่ายบรรยากาศในเมืองหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ดูกั๋นนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ เดี๋ยวผมจะเข้าอยู่ตี้ประตูสลีนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้าย ต้องรอสัญญาณไฟตวยนะครับ เมื่อก่อนนี่คือเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดเนาะ ตอนนี้ก็บ่ได้แล้วนะครับ วันเสาร์นี่นะครับ ก็มีถนนคนเดินตวยนะครับ แต่ผมถ่ายบรรยากาศตี้วันเสาร์นะครับ บรรยากาศวันเสาร์นี่ฝนตกปรอยๆ ครับ ตอนนี้หยุดแล้วครับ มาแอ่วกั๋นได้ครับ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเนี่ยครับ เลี้ยวซ้ายนี่เข้าในเวียงเลยครับ แล้วก็ฮ้องว่าในเวียงเนาะนะครับ แต่คือง่ายๆ คือในเมืองนั่นแหละนะครับ กลางนะครับ ถนนกลางเวียงนะครับ ก็สถานตี้ดังๆ ตี้สมัยเมื่อก่อนเนี่ย ทุกคนก็คงจะฮู้นะครับ อย่างดังๆ นะ โดยเฉพาะไนท์พลาซ่าเจียงฮายนะครับ ตี้เมื่อก่อนตี้หลายๆ คนมาแอ่วเจียงฮายก็ต้องแวะมาแอ่วตี้ไนท์พลาซ่าครับ สมัยนี้ก็มันมีหลายตี้หลายตี้แอ่วเนาะ มันเลยก็เงียบเนี่ย เดี๋ยวด้านซ้ายนะครับ เนี่ย โอ้โห โล่งมากเลย ว่าบ่มีคนเนี่ย <laughs> แล้วบ่มีคนอะ แปลกๆ เหมือนกั๋นเนาะ เพราะว่ามันมีหลายตี้หลายตางเนาะ เพราะว่าตอนนี้โดยเฉพาะวันเสาร์นี่ก็เป๋นถนนคนเดินตวยนะครับ ถนนคนเดินตวย บางตี้ก็เป๋นถนนคนม่วนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปแอ่วไปอย่างกั๋นนะครับ นะ แล้วนี่แยกเข้าเลี้ยวซ้ายนี่นะ จะไปขนส่งนะ อยู่ใก้เนี่ยครับ ใผเกยมาอยู่เจียงฮายหรือนี่จ๋ำได้พ่องก่อว่า เมื่อก่อนเนี่ย ตี้ผมขับเนี่ย ตอนนี้ยังมีอยู่เลยเนี่ย เมื่อก่อนมี ตอนนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมนะ <laughs> เนี่ย โรงเรียนเวียงอินทร์เนี่ยมีเหมือนเดิมเลยเนี่ย ปรับเปลี่ยนโฉมกั๋น ผมเกยเป๋นพนักงานด้วยนะครับ พนักงานนะ พนักงานเป๋นฮ้องว่าหยังอะ จัดห้องพักอะ ห้องนอนอะครับ นะ ทำได้แค่วันเดียวครับ <laughs> ลาออกครับ บ่ไหวครับ เปลี่ยนแปลงเยอะนะ เดี๋ยวผมจะเข้าเลี้ยวขวานะครับ ไปแยกไปตางโรงพยาบาลเจียงฮายนะครับ ตอนนี้ผมปาไปแถวสันโก้ง สันโก้ง สันโก้งน้อยนะครับ เนี่ย ตี้ปิดลงนี่ ทุกคนอยากหื้อดูนะครับ ตี้ปิดลงนะเนี่ย นี่ นะ คราวนี้เขาเรียกว่าสี่แยกหมอพีระ ตอนนี้ร้านหมอพีระเปิ้นปิดกิจการแล้วนะครับ กิจการแล้วนะครับ ก็ โห เปิดได้นานมากนะ ก่ำลังปิดปี๋นี้ก็นะครับ การเปิดปี๋ นี่นะครับ หมอพีระนี่นะครับ โอ้ อันนี้จะตรงไปตรงโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลเจียงฮาย อันนี้ตึกเต็มหมดเลยนะครับ แล้วก็ตังซ้ายนี่นะ กำก่อนเป๋นตี้โล่งๆ เนาะ เป๋นลานจอดรถ เดี๋ยวมันก็แป๋งตึกมาเพิ่มละ ก็เห็นว่าเปิ้นจะสร้างตึกตี้จอดรถหื้อมันหลายๆ จั๊นนะครับ นี่คือบรรยากาศหน้าแถวโรงพยาบาลเจียงฮายนะครับ โรงพยาบาลเจียงฮายเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนแปลงกั๋นเยอะนะครับ แต่ก่อนนี่มันแล้งนี่ ตังหน้าโรงพยาบาลนี่เปิ้นขายของนี่คือเต็ม เต็มปึ๊ดเลยนะ นักขนาด ของกิ๋นแถวนี้เต็มอะ เดี๋ยวนี้ก็เงียบครับ เพราะว่าโรงพยาบาลเปิ้นแป๋ง เปิ้นมีอาหารขายหื้อ โอ้โห ดูโรงพยาบาลเปลี่ยนแปลงขนาดไหนครับทุกคนดู โอ้โห งามขึ้นกว่าเดิม เปลี่ยนแปลงเยอะมากๆ เลยครับ นี่นะ เนี่ยคือบรรยากาศในเมืองในเวียงนะครับ ตี้ผมก็เลยขับรถมาสถานที่สำคัญสำคัญนะครับ จริงๆ ผมกลับบ้านแล้วแหละนะฮะ กลายมาตั้งนี่นะครับ อันนี้ก็คือแยกสันโก้งนะ อยู่ตรงซ้ายเนี่ย อยู่ตรงข้ามเปิ้นนะ ก็เป๋นโรงเรียนสันโก้งครับ เป๋นโรงเรียนประถมขนาดใหญ่นะครับ ขนาดใหญ่ ติดกับโรงพยาบาลเลยนะครับ โรงพยาบาลเดี๋ยวเปิ้นก็ โอ้โห แป๋งตึกได้เยอะขนาดเลยครับ เยอะขนาดเลย รถมันแรงให้นักหน่อยครับทุกคน ต้องระวังนะฮะ นี่ครับ ตอนนี้ถนนสันโก้งน้อยนะครับ ตี้เป๋นถนนคนเล่นน้ำตี้สงกรานต์เนี่ยดังสุดอะฮะ แต่ถนนคนม่วนของสันโก้งเนี่ย เปิ้นติดป้ายเนี่ยนะ ถนนโค้งถนนคนม่วนนะครับ นี่ตรงป้ายนี่ ถนนคนม่วน บ่าเดี่ยวนี้มันก็ ก็อย่างก็ บ่มีขาย ตามถนนนี่นะครับ เปิ้นขายหน้าวัดเชตุพนนะฮะ โรงแรมบ้านศิลป์เนี่ย เกยมาพักอยู่ นะฮะ ก็คือบรรยากาศ เดิมเก่าๆ เดิมๆ เพิ่มเติม ความ ใหม่ๆ ขึ้นนะครับ เนี่ย ใผจ๋ำแถวนี้ได้พ่องนะฮะ <laughs> เนี่ย ถนนสันโค้ง เริ่มซอยสันโค้งหลวงนะครับ เป็นสันโค้งน้อย เนี่ย เขาเล่นน้ำสงกรานต์นี่เต็มหมดอะ แต่เมื่อคืนเขาใค่เงียบเลยนะ เงียบมาก มีเซเว่นเซเว่นหมดละ นี่ผมจะเข้าไปถึงเด่น 5 ก็พอนะครับ นะ อยากถ่ายบรรยากาศ คุ้นเคยนะ นะครับ ในเมืองคือพ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้หันกั๋นนะครับ ใผอยู่ในเมืองก็หันทั่วๆ ไปละนะ คนบางคนบ่ได้อยู่ใน คนตี้เกยอยู่ หรือเกยอยู่แล้วย้ายไปอีสานภูมิลำเนาก็ คงจะต้องคิดถึงแน่นอนครับ นี่ ตึกขนาดนั้น เนี่ย ถนนคนม่วนก็จะเป๋นด้านขวานี่นะครับ วันนี้มีนะ วันพูกมีครับ วันพูกก็จะมาอยู่ ผมมาทุกวันนี่คือมานวดนะครับ จะมาเอานะ <laughs> ผมมานวดนะฮะ อยู่ในโซนวัดเชตุพนนะครับ ผมว่าจัดโอเค ประมาณนี้ก็โอเคนะครับ มันก็ บ่เยอะ บ่น้อยเกินไปนะครับ เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวพอดีพอดีเลย คนก็เยอะอยู่นะครับ บ่ใจ้ว่าบ่เยอะนะครับ นั่นนะ แต่ตรงด้านซ้ายนี่ก็เป๋นโรงเรียนเทศบาล 5 นะฮะ 5 เนี่ย เราก็ถึงนี่ละนะครับ แยกหน้าค่ายทหารเจียงฮายนะครับ ว่าค่ายทหารนั่นนะ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปทางเด่น 5 ก๋ายกาดสักหน่อยครับ พอแล้วกั๋นเนาะ นะครับ อันนี้ต้องติดไฟแดงอยู่นะครับ อันนี้คือแยก ค่ายทหารนะครับ ตางตรงไปก็เป๋นหาดเจียงฮายนะครับ ตี้คุ้นเคยมาก่อน เดี๋ยวจะเงียบนะครับ เพราะว่ามันก็ธรรมดาทุกคนเนาะ เสียงตี้ต่างๆ มันก็บางอย่างมันก็เงียบต๋ามกาลเวลานะครับ อยู่ตี้เฮาจะฟื้นฟูแบบเป๋นเจนใหม่ เป๋นแบบใหม่อะไรนะครับ แต่เดิมๆ คงจะ คนเริ่มจะใค่เบื่อหน่อยเนาะนะครับ ใค่เบื่อหน่อยแล้วแบบใค่ก่ายนั่นแหละ ต้องแบบมีแบบแนวใหม่ๆ นะครับ เนี่ย เส้นตางนี่ก็รถนักนะครับ รถนัก นี่บรรยากาศในเมืองเจียงฮายนะครับ เดือน 5 เดือนนี้ก็รถก็นักครับ เมื่อก่อนนี่เป๋นตังทรงแบบเลี่ยงเมืองเนาะ รถเขาจะอ้อมเมืองเลี่ยงเมืองเนี่ย เดี๋ยวตั้งแต่มีบายพาสมานะครับ ถนนแถวนี้ก็เป๋นถนนในเมืองอย่างนึ่งครับ ตี้ทุกคนสัญจรกั๋นเยอะครับ แต่ถ้าจะเลี่ยงเมืองแต่บายพาสอย่างเดียวครับ นะ เส้นทางบายพาสนะครับ โอ้โห ทุเรียนหมอนทอง โล 15 บาท บ่าเดี่ยวนี้ทุเรียนเริ่มถูกนะครับ เริ่มถูกมาก นี่ เนี่ย เถิงละกาด นี่เซเว่น มีเซเว่นนะครับ เซเว่นเดือน 5 เนี่ยครับ หน้านี่นะ ก่ำลังสร้างใหม่นะครับ สักปี๋ได้เนาะ แล้วก็มีเนี่ยกาดครับ กาดเดือน 5 ครับ ของกิ๋นนะครับ แล้วก็จะมีธนพิริยะนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ก็อยู่ใก้กั๋นเลย ก็โซนเดือน 5 เดือนก็มีประมาณนี้นะครับ นะ แต่น่าจะไปตางใดเนี่ย ถ้าป้อแม่ปี้น้องลองคอมเมนต์มาดู อู้กั๋นม่วนๆ เนาะ แล้วก็อยากหื้อผมไปตางไหน ผมก็จะจ๋ำไว้ แล้วผมจะถ่ายบรรยากาศหื้อ นะ ถ่ายหื้อป้อแม่ปี้น้องตี้อยากหัน อยากฮู้อยากหันนะครับ นะ โอเค ถ่ายประมาณนี้แล้วกั๋นนะครับผม